อยากซื้อประกันสุขภาพคุ้มครองโรคร้ายแรงแต่ยังไม่เข้าใจกฎเกณฑ์การเคลมประกันหรือว่าแบบประกันโรคร้ายแรงที่มีอยู่ในปัจจุบันค่ะจิวจะอธิบายให้ฟังค่ะ แบบประกันที่เป็นการคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ โดยมันจะแบ่งเป็นสองแบบหลักๆนะคะ ที่จะต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อนก็คือ หนึ่ง ก็คือชดเชยนะคะ ได้เงินชดเชยในกรณีเป็นโรคร้ายแรงนะคะ กับแบบที่อีกแบบหนึ่งก็คือคุ้มครองการรักษากรณีเกิดโรคร้ายแรง แบบแรกเนี่ยลูกค้าจะเป็นคนได้เงินผู้เอาประกันจะเป็นคนได้เงินชดเชยนั้น สมมุติคุณทำวงเงินคุ้มครองชดเชยโรคร้ายแรงไว้หนึ่งล้าน กรณีเกิดโรคร้ายแรงตาม list ของเขาอะนะคะ คุณก็จะได้รับเงินไปนะคะ แบบที่สองก็ที่เป็นการรักษานะคะ ชดเชยการรัก เอ่อ จะได้เงินรักษาไป ซึ่งอันนี้คุณจะไม่ได้ได้เงินนะคะ ตัวโรงพยาบาลจะเป็นคนได้เงิน ซึ่งโดยปกติจิวจะบอกให้ซื้อทั้งสองอย่างเลย กรณีรักษาตัว แล้วก็กรณีได้เงินชดเชย โดยทั้งสองแบบนะคะ คุณจะต้องถามตัวแทนของคุณว่า กรณีเราจะเคลมเนี่ย มันคุ้มครองตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ลุกลาม รุนแรง หรือคุ้มครองการเสียชีวิตด้วยหรือไม่นะคะ มันสำคัญมาก อย่างเช่น เราซื้อแค่คุ้มครองโรคร้ายแรงกรณีลุกลาม แต่ถ้าคุณไปตรวจพบว่าคุณเป็นโรคร้ายแรงในระยะเริ่มต้น บริษัทประกันจะยังไม่ไม่จ่ายเงินนะคะ คุณซื้อประกันที่มันคุ้มครองตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ลุกลาม รุนแรง แล้วเสียชีวิตด้วยโรคร้ายแรงด้วย ก็แปลว่าทุกระยะที่คุณจะเคลมคุณสามารถเคลมได้หมดนะคะ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก สำคัญจริงๆค่ะ เพราะว่าที่เข้าใจกันผิดเนี่ย ซื้อได้เงินก้อนเลย ได้เงินก้อนเลยระยะไหนนะคะ บางคนได้เงินก้อนก็จริง แต่ต้องเป็นระยะลุกลามแล้ว แต่ตัวเองไปตรวจพบที่ระยะเริ่มต้น คิดว่าจะได้เงินก้อน ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ประกันตัวนี้จะยังไม่จ่ายนะคะ อันนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจให้มันลึกซึ้งขึ้น จิวขอยกตัวอย่างกรณีเป็นโรคมะเร็งที่ระยะเริ่มต้น ประกันของคุณเบิกได้ไหม ไปหาหมอนอนโรงพยาบาล จะรักษาได้ไหม รักษาแบบ โอ พี ดี ได้หรือเปล่า มะเร็งตอนนี้ด้วยวิทยาการทางการแพทย์เนี่ย เป็นรักษาแบบ โอ พี ดี ไปหาหมอจ่ายยา ยา target ทั้งหลายเนี่ยค่ะ ก็จะคิดเป็นแบบ โอ พี ดี ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ จะได้ไม่เสียเงินแล้วไม่ตรงกับความต้องการขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่าเมืองไทยประกันชีวิตมีแบบประกันทั้งสองแบบนะคะ จะให้คุ้มครองตั้งแต่ระยะเริ่มต้นลุกลามรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตด้วยชื่อว่า CI Perfect Care นะคะ แล้วก็คุ้มครองการรักษาตัวในโรงพยาบาลแบบ โอ พี ดี ของของเมืองไทยมี Care Plus นะคะ จะคุ้มครองมะเร็งแล้วก็ไตวายเท่านั้นนะคะ ซึ่งสองแบบนี้เป็นแบบฮิตที่อยากจะแนะนำแล้วก็เบี้ยไม่ได้สูงมาก ซื้อตอนที่อายุน้อยๆ จะคุ้มมากๆ ก็แนะนำให้ลองพิจารณาดูใครสนใจแบบประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงก็ทักมาค่ะ จิวก็ยินดีอธิบายให้ฟังนะคะ การซื้อประกันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แค่ต้องเข้าใจว่าคุณซื้ออะไร วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดี